สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะคะ คลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชม ราคาสเปคนะคะ ของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าทั้ง 3 ซีรีส์นะคะ ที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะคะ จะมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ สเปคแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะคะ ราคานะคะ ตัวแรกนะคะเป็น DC 70 Pro นะคะ ซีรีส์ตัวนี้มีอยู่ 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ มีรุ่น รองกระสอบนะคะ รุ่นอุ้มแล้วก็ รุ่นตู้แอร์นะคะ รุ่นรองกระสอบนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 990,000 นะคะ 8,000 บาทนะคะ รุ่นอุ้มนะคะ ราคาจะอยู่ที่1 ล้านนะคะ 148,000 บาทนะคะ และรุ่นตู้แอร์นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,259,000 บาทนะคะ ต่อมาเป็น DC 93 ซีรีส์นะคะ ตัวนี้ก็มี 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ ก็เป็นรุ่นรองกระสอบนะคะ รุ่นอุ้มแล้วก็รุ่นตู้แอร์นะคะ คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นรองกระสอบนะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ 1,275,000 บาทนะคะ ในส่วนของรุ่นอุ้มนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,430,000 บาทนะคะ และรุ่นตู้แอร์นะคะ DC 93 G Kids Cabin นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,520,000 บาทนะคะ และอีกหนึ่งซีรีส์นะคะ จะเป็น1 DC 108 ซีรีส์นะคะ ตัวนี้เป็น รุ่นอุ้มนะคะ จะมีณตอนนี้นะคะ จะมีแค่รุ่นเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,630,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น สัดส่วนน้ำหนักนะคะขนาด เริ่มกันที่ DC 70 Pro นะคะ ซีรีส์ตัวนี้น้ำหนักเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3 ตันนะคะ ถึง 3 ตัน 4 นะคะ DC 93 ซีรีส์นะคะ ตัวนี้น้ำหนักเฉลี่ยนะคะ จุดอยู่ที่ประมาณ 3 ตัน 7 ถึง 3 ตัน 9 และ DC 108 ซีรีส์นะคะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 4 ตัน 8 นะคะ 4,822 กิโลกรัมนะคะ ต่อมาเป็น สัดส่วนนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ DC 70 Pro Series ตัวนี้นะคะ มีความกว้างนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ กับอีก 29.5 เซนติเมตรนะคะ DC 93 นะคะ ซีรีส์ตัวนี้ความกว้างนะคะ เฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ กับอีก 42.2 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเฉลี่ย DC 108 นะคะ ซีรีส์ตัวนี้ความกว้างนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 3 เมตรกับอีก 3.8 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาจะเป็น ความยาวนะคะ ความยาวรวม จากด้านหน้านะคะ จนไปถึงด้านหลังนะคะ ตัว DC 70 Pro Series นะคะ ตัวนี้มีความยาวนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 4 เมตรกับอีก 80 เซนติเมตรนะคะ DC 93 Series นะคะ มีความยาวนะคะ ความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ กับอีก 43 เซนติเมตรนะคะ และ DC 108 Series นะคะ ตัวนี้มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ กับอีก 77.1 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ รถเกี่ยวนวดข้าวทั้ง 3 ซีรีส์ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะคูโบต้า Direct Injection นะคะ 4 สูบ 4 จังหวะ สูบตั้งนะคะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ แรงม้านะคะ ตัว DC 70 Pro นะคะ ซีรีส์ตัวนี้ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 69 นะคะ แรงม้ารอบการใช้งานต่อเนื่องนะคะ 2,700 รอบ ต่อนาทีนะคะ ต่อมา DC 93 ซีรีส์นะคะ แรงม้าสูงสุดนะคะอยู่ที่ 93.3 แรงม้านะคะ รอบการใช้งานต่อเนื่องนะคะ 2,600 รอบต่อนาที และ DC 108 ซีรีส์นะคะ ตัวนี้ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 108.6 แรงม้านะคะ และรอบการใช้งานต่อเนื่องนะคะ จะอยู่ที่ 2,600 รอบต่อนาทีนะคะ ปริมาตรกระบอกสูบนะคะ DC 70 Pro Series นะคะ ตัวนี้ ปริมาตรกระบอกสูบนะคะ อยู่ที่ 2,434 cc นะคะ และอีก 2 รุ่นนะคะ DC 93 แล้วก็ 108 นะคะ ตัวนี้จะปริมาตรกระบอกสูบเท่ากันนะคะ จะอยู่ที่ 3,769 cc นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น ชุด หัวเกี่ยวนะคะตัวนี้ DC 70 Pro Series นะคะตัวนี้มีความกว้างนะคะของหน้าเกี่ยวนะคะอยู่ที่ 2 เมตรกับอีก 7.5 นะคะเซนติเมตร DC 93 Series นะคะ มีความกว้างนะคะของหน้าเกี่ยวนะคะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะกับอีก 18.2 เซนติเมตรนะคะ และ DC 108 Series นะคะมี ความกว้างนะคะของหน้าเกี่ยวนะคะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะกับอีก 76 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งตัว DC 108 Series ตัวนี้นะคะ ในส่วนของเกลียวนะคะ เกลียวลูกนวดนะคะออกแบบใหม่และคอลำเลียงนะคะตัวด้านในนะคะ เพิ่มความกว้างค่ะกว้างขึ้นถึง 69 นะคะเซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของคันควบคุมนะคะทั้ง 3 ซีรีส์นะคะจะเป็นคันควบคุมเดี่ยวนะคะควบคุมนะคะการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะยกขึ้นลงหัวเกี่ยว หรือ ควบคุมนะคะการขึ้นลงของล้อโน้มตัวล้อโน้ม กับหัวเกี่ยวตัวนี้นะคะทั้ง 3 ซีรีส์นะคะตัวนี้ก็ แยกอิสระนะคะจากหัวเกี่ยวนะคะ และพิเศษนะคะของตัว DC 108 ซีรีส์ตัวนี้นะคะ มีเพิ่มที่วางขวดน้ำนะคะแล้วก็ เป็น ราวจับนะคะราวจับขึ้นลงนะคะให้กับผู้ขับขี่นะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นต่อมาก็จะเป็น ถังบรรจุนะคะถังบรรจุเมล็ดข้าวนะคะ รุ่นที่มีถังบรรจุเมล็ดข้าวนะคะตัว DC 70 Pro นะคะซีรีส์ตัวนี้ สามารถบรรจุได้ที่ 1 ตันนะคะ หรือ 1,000 กิโลกรัมนะคะ DC 93 นะคะซีรีส์ตัวนี้บรรจุได้ที่ 1,000 นะคะ 1,000 กับอีก 75 กิโลกรัม และ DC 108 ซีรีส์นะคะตัวนี้ ถังบรรจุข้าวนะคะขนาดใหญ่นะคะตัวนี้สามารถบรรจุได้ถึง 1,460 กิโลกรัมนะคะ ต่อมาเป็นรุ่น รองกระสอบนะคะซึ่ง DC 70 Pro Series นะคะรุ่นรองกระสอบนะคะมีช่องนะคะรองกระสอบนะคะ2ช่องนะคะ DC 93 นะคะ ตัวนี้มีช่องรองกระสอบนะคะรุ่นรองกระสอบจะมีช่องรองกระสอบให้อยู่ที่3ช่องนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นระบบช่วงล่างนะคะ ตีนตะขาบนะคะ ตัว DC 70 Pro Series นะคะ ตัวนี้ตีนตะขาบนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 50 นะคะเซนติเมตร มีความยาวนะคะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ กับอีก 70 เซนติเมตรนะคะ ต่อมา DC 93 Series นะคะ ตัวนี้ตีนตะขาบนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 55 เซนติเมตรนะคะ มีความ ยาวอยู่ที่ 1 เมตรกับอีก 89 เซนติเมตรนะคะ และ DC 108 นะคะ ตัวนี้มีความกว้างนะคะของตีนตะขาบอยู่ที่ 60 นะคะเซนติเมตร มีความยาวอยู่ที่
1 เมตรนะคะกับอีก 87 เซนติเมตร
ต่อมานะคะจะเป็นความสูงนะคะใต้ท้องรถนะคะ DC 70 Pro Series นะคะ มีความสูงใต้ท้องรถนะคะอยู่ที่ 32.5 นะคะเซนติเมตร DC 93 Series นะคะ มีความสูงใต้ท้องรถนะคะอยู่ที่ 33 เซนติเมตรนะคะ และ DC 108 Series นะคะ ตัวนี้มีความสูงนะคะใต้ท้องรถนะคะอยู่ที่ 42.5 เซนติเมตรนะคะ และพิเศษนะคะ เฉพาะ ตัวรุ่น DC 108 Series นะคะ มาพร้อมกับค่ะระบบ Auto Monroe นะคะ หรือระบบรักษาสมดุลอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะช่วยนะคะในการลุยหล่มนะคะ
ช่วยให้นะคะหัวเกี่ยวนะคะไม่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ และยัง
เมื่อติดหล่มนะคะจะ ช่วยยกตัวรถนะคะให้สูงจากพื้นนะคะถึง 10 เซนติเมตรเลย ถังน้ำมันนะคะ DC 70 Pro Series นะคะ ตัวนี้ถังน้ำมันสามารถบรรจุได้ที่ 85 ลิตรนะคะ DC 93 Series นะคะ ตัวนี้บรรจุน้ำมันได้ที่ 120 ลิตรนะคะ และ DC 108 Series นะคะ ตัวนี้สามารถบรรจุน้ำมันนะคะได้ถึง 140 ลิตรนะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นระบบคิดนะคะคูโบต้านะคะ นวัตกรรมอัจฉริยะนะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะตัว DC 93 Series ซึ่งราคาขั้นต้นนะคะที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้ทั้ง DC 70 Pro Series นะคะ แล้วก็ DC 108 Series นะคะ จะยังไม่มีระบบคิดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะท่านไหนที่สนใจก็คือเพิ่มเงินนะคะ หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ จะเป็นอีกรุ่นที่ติดคิดนะคะมาจากโรงงานนะคะ ซึ่ง จะได้เพิ่มเงินนะคะอยู่ที่ค่ะประมาณ 35,000 บาทนะคะ ระบบคิดนะคะคูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะนะคะคืออะไรนะคะ
สามารถทำอะไรได้บ้าง ข้อที่1นะคะ วัดพื้นที่การทำงานโดยจะคำนวณพื้นที่เป็นไร่และงาน ข้อที่2นะคะแจ้งเตือนการโจรกรรม มีระบบแจ้งเตือนทันทีหากรถออกจากพื้นที่การทำงาน 3นะคะสามารถระบุพิกัดพื้นที่ทำงาน ติดตามสถานะการทำงานได้ตลอดเวลา 4นะคะแจ้งเตือนระยะการบำรุงรักษาตามเวลาที่เหมาะสม
และ 5 นะคะ สามารถบันทึกรายรับรายจ่ายรวมไปถึงตารางนะคะการทำงานได้อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะ ทั้ง 3 ซีรีส์นะคะ มีความคิดเห็นยังไงมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ